สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ช่วงจังหวะที่ดาวพุธ ย้าย ดาวพุธจะย้ายวันที่สามมิถุนายน ไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามมิถุนายน สถิตภพอรินะคะ อยู่ร่วมกับดาวพฤหัส นะคะ ช่วงจังหวะนี้ดาวพุธนะคะ ดาวพุธคือดาวเจ้าเรือนสุภะด้วย สุภะคือความสุขความเจริญความสำเร็จ สุภะคือการต่างประเทศต่างๆนานา นะคะ ช่วงจังหวะนี้ชาวมังกร คุณกำลังจะเริ่มบุกเบิกสิ่งใหม่ๆอะไรก็แล้วแต่นะคะพอดาวพุธมาสถิตภพอริ การริเริ่มการบุกเบิกการเรียนรู้อะไรใหม่ๆโอกาสนะคะ มันจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับสำหรับชาวมังกรนะคะ หลายๆท่านจะมีโอกาสในเรื่องของเอ่อ ปรับปรุงที่ทำกินใหม่ บุกเบิกที่ทำกินใหม่ หลายๆท่านจะมีเกณฑ์การปรับการโยกการย้ายก็มีด้วยเช่นกันรวมไปจนถึงเพื่อนใหม่ สังคมใหม่หุ้นส่วนใหม่ได้หมดนะคะใครที่มีปัญหาขัดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ บางทีก็อาจจะหมายถึงการที่มิตรเป็นศัตรูศัตรูเป็นมิตรอะไรอย่างนั้นน่ะ นะคะ อ่ารวมไปจนถึง บางครั้งบางคราวก็อาจจะหมายถึงเคยผิดใจกัน ก็อาจจะมีโอกาสได้คุยกันรู้เรื่องเข้าใจกันมากขึ้นก็มีนะคะ อ่าใครที่ ไม่กินเส้นกับคุณอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลัง มีเบื้องหลังมีอะไรอย่างนั้นอ่ะ คุณก็จะรับทราบคุณก็จะรับรู้ในช่วงจังหวะนี้ นะคะ หรือช่วงนี้การสื่อสารอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางทีนะคะ มันก็อาจจะหมายถึง มันอาจจะหมายถึงเราพูดอะไรอย่างเงี้ย บางทีคนใกล้ตัวเขาอาจจะเข้าใจเราผิดได้นะคะ ตรงนั้นด้วย แล้วก็ช่วงนี้ของชาวมังกรเนี่ย จริงๆแล้วในเรื่องของการงานของคุณโดดเด่นอยู่แล้วนะคะ มีโอกาสมากๆ มีโอกาสที่ดีมากๆ เพราะดาวพุธก็ไปโยกถึงดาวศุกร์นะคะ คุณจะมีโอกาสที่แบบว่า โอกาสอะไรที่มันเกิดขึ้นนะคะ ที่เป็นจังหวะที่ดี มีโอกาสความเจริญ มีโอกาสความสำเร็จสมหวังสมประสงค์ งานบุกเบิกธุรกิจใหม่ๆ โครงการใหม่ โครงการโปรเจกต์ใหญ่ๆ ก็จะมีโอกาสความเจริญความก้าวหน้าค่ะ นะคะ เพราะบังเอิญว่า ไปได้ดาวศุกร์ด้วยนะคะ ไปได้ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ด้วยนะคะ ไปได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ อ่า ส่วนช่วงนี้ นะคะ หลายๆท่านก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการไกลบ้านก็มีนะคะ อยากจะไปไกลบ้านก็ได้ รวมไปจนถึงใครที่ทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับเครือญาติ บุคคลในบ้าน หรืองานที่ไปเกี่ยวข้องกับ ความรับผิดชอบอะไรใหญ่ๆ ยกตัวอย่างพวกงานที่ไปเกี่ยวข้องกับโครงการอสังหาต่างๆ นานาอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงจังหวะนี้ก็มีความจะมีความเจริญความรุ่งเรือง หรือคุณกำลังจะบุกเบิกล่ะ คุณมีที่ทาง คุณมีที่ทำกินนะคะ ชาวมังกรเนี่ยคุณจะบุกเบิกอะไรล่ะ รวมไปจนถึงงานที่ไปเกี่ยวข้องกับอะไร ถ้าไม่ใช่งานในองค์กร ถ้าไม่ใช่งานค้าขาย ก็อาจจะเป็นงานที่ไปเกี่ยวข้องอสังหาไปแล้ว งาน เกษตรอย่างนั้นก็ยังได้นะคะ ตรงนั้นได้หมดทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะส่วน ชาวมังกรเนี่ยหลายๆท่านก็อาจจะมีอะไรที่มันปรับโยกปรับย้ายภายในองค์กรนะนะคะหรือคุณอาจจะแบบว่าได้ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเก่าๆเข้ามาส่งเสริมได้ไหมได้นะคุณอาจจะมีการติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือได้ผู้ใหญ่เก่าๆเข้ามาเป็นมิตรไมตรีเข้ามาส่งเสริมคุณอันนั้นก็มีโอกาส นะคะส่วน เอ่อ เรียกว่าใครก็ตามที่ไปเกี่ยวข้องกับทางการงานงานที่ไปเกี่ยวข้องกับทางไกลงานการต่างประเทศ นะคะรวมไปจนถึงการสื่อสาร นะงานการสื่อสารรวมไปจนถึงงานออนไลน์รวมไปจนถึงงานนำเข้าส่งออกสินค้าต่างๆนานาช่วงจังหวะนี้จะเกิดโอกาสที่ดีค่ะ นะคะแต่ก็แค่แล้วว่าแค่ว่าบางทีเราสื่อสารอะไรไปแล้วบางทีมันอาจจะมีใครที่แบบว่า เขาเรียกว่า จ้องแอบทำลายอะไรอย่างนั้นอะแต่ก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะเน้นเน้นไปในเรื่องของงานที่ดีนะคะเน้นไปในเรื่องของงานที่ดีส่วนในเรื่องของการเงินใครที่อยากจะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินช่วงนี้หลายท่านมีการหนึ่งแหละหลายท่านมีการจัดการเอกสารธุรกรรมทางการเงินนะคะเคลียร์ทรัพย์เคลียร์สินได้นะหรือคุณจะลงทุนล่ะคุณจะลงทุนเปิดธุรกิจใหม่ๆอันนั้นก็ได้คุณจะลงทุนธุรกิจของคุณที่คุณต้องลงทุนเพิ่มก็มีโอกาสด้วยรวมไปจนถึงอ่าช่วงจังหวะนี้นะคะใครอยากจะไป ยื่นสินเชื่อ นะคะยื่นสินเชื่อต่างๆนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสและรวมไปจนถึงบางท่านช่วงนี้กำลังรอคอยจังหวะเงินเก่าๆอะไรบางสิ่งบางอย่างได้หรือช่วงนี้คุณอาจจะมีในเรื่องการเคลียร์ทรัพย์เคลียร์สิน เคลียร์เอกสารทรัพย์สินสินทรัพย์ทรัพย์เก่าทรัพย์ที่ทรัพย์ทางทรัพย์มรดก อันนี้ก็มีจังหวะส่วนในเรื่องของรายจ่าย รายจ่าย บางทีก็อาจจะไปจ่ายไปไปเกี่ยวข้องกับเอ่อของใช้ในบ้าน นะคะทำบ้านใหม่ ซ่อมรถ ได้รวมไปจนถึงรายจ่ายที่ไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายนะคะหรือรายจ่ายที่ไปเกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวได้ทั้งนั้นหรือบางท่านสุขภาพบางท่านอาจจะมีในเรื่องการทำฟันช่วงนี้ด้วยนะคะส่วน สุขภาพเนี่ยนะคะถ้าเป็นในเรื่องอริเนี่ยอริแล้วก็ระวังสุขภาพปัญหาสุขภาพนะคะระวังปัญหาสุขภาพโดยเฉพาะ ปัญหาสุขภาพของคนใกล้ตัวด้วยนะคะก็ระวังปัญหาสุขภาพคนใกล้ตัวทีนี้เรามาดูกันนะชาวมังกรค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะอ่าแต่ละเรื่องของท่านแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเจาะลึกในเรื่องของงานเงินแล้วก็เรื่องของปัญหาอุปสรรครวมไปจนถึงปัญหาสุขภาพด้วยนะคะ จุดเปลี่ยนแปลงมาแล้ว พุธอริเล็งวินาศจุดเปลี่ยนแปลงจุดโอกาสนะคะปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาและเป็นเกษตรก็หมายถึงอะไรปัญหาไม่ว่าคุณเผชิญอะไรมาตรงนี้หรือก่อนหน้านี้เนี่ยปัญหาอุปสรรคนะคะมันเกิดเขาเรียกว่าภัยรีพินาศได้ไหมได้นะคะภัยรีพินาศก็อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงจุดสิ้นสุดจุดเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆช่องทางการเงินใหม่ๆงานใหม่ธุรกิจใหม่ บุกเบิกสิ่งใหม่ๆมันก็คือโอกาสงานที่ไปเกี่ยวข้องกับอสังหาโดดเด่นมากๆหรือช่วงนี้คุณอาจจะมีในเรื่องค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับการปรับปรุงบ้านต่อเติมบ้าน ค่าใช้จ่ายซื้อของใหม่เข้าบ้านเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนานาได้หมดนะคะหรือตัวตนของคุณช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องการทำอะไรกับตัวเองใหม่ๆก็ได้ นะคะรวมไปจนถึงบางท่านก็อาจจะมีเหตุการณ์แบบว่าตัดสินใจไกลบ้านมีโชคทางไกลได้งานทางไกลได้หมดทั้งนั้นเลยค่ะส่วนบางท่านเนี่ยช่วงนี้มีโครงการใหญ่ๆที่คุณยังต้องคุณเริ่มต้นคุณ รับผิดชอบงานโครงการใหญ่ๆงานระยะยาวงานที่ต้องใช้ความรับผิดชอบใหญ่ๆอย่างเงี้ยยกตัวอย่างยกตัวอย่างว่าอาจจะเป็นพวกงานไปเกี่ยวข้องกับอสังหาอันนั้นก็ได้ด้วยนะคะตรงนั้นเกิดขึ้นได้ส่วน ใครที่ เรียกว่า ใครที่อยากจะไปไกลบ้านก็มีโอกาสได้ไปไกลบ้านนะ นะคะหรือคุณอยู่ไกลบ้านล่ะคุณอาจจะมากลับมาทำงานกับที่บ้านอย่างนี้ก็ได้หรือใกล้บ้านได้มันเป็นการปรับโยกปรับย้ายได้นะคะตรงนั้นด้วย ชาวมังกรบางทีคุณอาจจะได้เพื่อนร่วมงานใหม่ทีมใหม่มิตรใหม่และอาจจะได้โอกาสมากๆเลยผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาส่งเสริมอุปถัมภ์รวมไปจนถึงนายทุนด้วยส่วนคุณนะคะส่วนคุณถ้าตัวเองอยากจะมาสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นนายทุนกับตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองคุณก็หมายถึงกำลังบุกเบิกสิ่งใหม่ๆอันนั้นก็คือเรื่องดีมากๆนะคะคือเรื่องดีมากๆส่วนค่าใช้จ่ายบางทีก็อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบ้าน กับรถ กับบริวาร นะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของสุขภาพร่างกาย นะคะตรงนั้นสุขภาพร่างกายคุณหรือคนใกล้ตัว ได้หมด ส่วนชาวมังกรค่ะนะคะชาวมังกร ในเรื่องของความรักจะบอกคร่าวๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวตอนขยายตอนขยายเนี่ยจะไม่ได้พูดถึงความรัก ชาวมังกรเนี่ย เอ่อคู่รักครอบครัวช่วงนี้อาจจะทำอะไรที่เป็นบุกเบิกใหม่ๆอาจจะทำบ้านได้ไหมได้ ปรับปรุงบ้านได้บุกเบิกธุรกิจได้มีที่ทำกินได้ปรับปรุงที่ทำกินได้ได้ที่ทำกินใหม่ได้นะคะคู่รักครอบครัวถ้าทำอะไรร่วมกันหรืออาจจะหมายถึง คุณก็อาจจะมีโอกาสโชคดีเปลี่ยนงานได้งานได้งานทางเลือกใหม่ได้มีโอกาสใครสักคนหนึ่งเข้ามาส่งเสริมคุณได้ นะคะเอ่อผู้ใหญ่เก่าๆมิตรภาพเก่าๆเพศตรงข้ามเก่าๆเข้ามาส่งเสริมก็ยังได้นะคะส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก บางทีก็หมายถึงปัญหาเกิด ความลับไม่มีในโลกก็มี นะคะอันนั้นอะปัญหาเกิดความลับไม่มีในโลก เอ่อส่วนชาวโสด ชาวโสดเนี่ย อาจจะมีโอกาสมากๆเลยค่ะในเรื่องของความรักหนึ่งบางทีก็อาจจะได้พบรักเก่าๆก็มีพบรักคนไกลก็มีเพราะบางท่านต้องเดินทางไกล บางท่านมีธุรกิจกิจการติดต่อการค้าระหว่างประเทศอย่างนั้นนะคะของชาวมังกร ส่วน ทีนี้เรามาขยายกันนะคะว่า ชาวมังกรเนี่ยแต่ละเรื่องของคุณจะเป็นยังไงบ้าง งานเงิน งานบางท่านได้เพศหญิงได้ผู้ใหญ่ผู้หญิงเข้ามาส่งเสริมนะ บางท่านนะคะ อ่าได้ผู้ใหญ่เพศหญิงเข้ามาส่งเสริมด้วย อ่าหรือใครที่จะทำบุกเบิกเขาเรียกว่าบุกเบิกธุรกิจของตัวเองอย่างเงี้ย การที่เป็นเจ้านายตัวเองยังไงงานของคุณก็มีความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรือง จังหวะนี้นะคะจังหวะนี้งานมันเด่นอยู่แล้วเพราะดาวการงานของคุณได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ได้ตำแหน่งพิเศษ นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกัน นะคะชาวมังกรจะเป็นยังไงบ้าง เน้นงานเน้นเงินแล้วก็เน้นปัญหาปัญหาอุปสรรคแล้วก็เป็นในเรื่องของสุขภาพ นะคะ ตำแหน่งการเงินใครคาดหวังเงินใครคาดหวังอะไรอย่างเงี้ยโอกาสก็มามันหมายถึงความสำเร็จในเรื่องของงานเงินนี่ไงคะความสำเร็จในเรื่องของการงานใครคาดหวังงานจากผู้หลักผู้ใหญ่รู้จักสนิทชิดเชื้อผู้ใหญ่เก่าๆก็ได้อะนะคะคุณอาจจะได้งานทางเลือกใหม่อย่างเงี้ยนะคะคุณอาจจะมีปัญหาอะไร กับ ทีมงานเพื่อนร่วมงานอ่ะคุณก็ต้องได้งานทางเลือกใหม่รวมไปจนถึงตัวตนของคุณคุณอาจจะไม่ได้ว่าต้องออกงานแต่คุณกำลังจะมีโอกาสงานคู่ขนานเพิ่มเติมความรับผิดชอบอะไรใหม่ๆเริ่มต้นขึ้นอย่างเงี้ยนะการบุกเบิกสิ่งใหม่ๆถึงแม้ว่าการบุกเบิกสิ่งใหม่ๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณอาจจะยังไม่ค่อย เออเขาเรียกว่าต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนกันไปเพราะคุณอาจจะยังไม่ค่อยถนัดหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะแต่ก็จะมีโอกาสความสำเร็จเช่นกันส่วนบางท่านมีการขัดแย้ง ขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานก็มี นะคะขัดแย้งปัญหาการทำงานไม่ได้เป็นทีมงานไม่ได้เป็นทีมเวิร์กอย่างเงี้ย นะคุณก็อาจจะ คาดหวัง หรือคนที่หรือคนที่เขาเคยมีปัญหากับคุณอย่างเงี้ย นะคะเขาออกไปก็ได้หรือเขาโดนปรับโยกปรับย้ายอะไรอย่างนี้หรือตัวตนของคุณคุณต้องการปรับโยกปรับย้ายคุณก็จะได้ผู้ใหญ่ส่งเสริมเช่นกัน นะคะตรงนี้ด้วยนะธุรกิจกิจการการงานจะมีความเจริญก้าวหน้ามากๆค่ะความสำเร็จมากๆใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วธุรกิจของคุณ สร้างชื่อเสียงสร้างความสำเร็จ นะสร้างเม็ดเงินเพราะงานมันเด่น นะงานมันเด่นหรือช่วงนี้อาจจะหมายถึงคุณกำลังจะตัดสินใจลงทุนธุรกิจเพิ่ม ได้นะคะตรงนั้นได้ด้วยใครที่ต้องไปวิ่งเต้นไปต่อรอง ใครที่ต้องไปวิ่งเล่นเออวิ่งเล่นไม่ใช่วิ่งเล่นวิ่งเต้นค่ะวิ่งเต้นตกลงเจรจาอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะ เอ่อคุณอาจจะทำงานแบบมีเขาเรียกว่าอะไรคู่แข่งทางการค้าทางการตลาด อะไรอย่างนั้นนะคะแต่ด้วย ด้วยแบบว่า ช่วงนี้ บางท่านก็อยู่ดีอ่ะโชคมาตกถึงถึงคุณอ่ะเราก็มองว่าคุณมีโชคในเรื่องการงานอยู่แล้ว นะคะเพราะว่า มันมองในอีกหนึ่งมุมมองได้นะมันมองในอีกหนึ่งมุมมองว่าเอ้ยคุณอาจจะมีงานทางเลือกใหม่อะไรโปรเจกต์ใหม่ๆหรืออารมณ์ประมาณว่า คุณ วิ่งเต้นที่หนึ่งไม่ได้อะกลับไปได้โปรเจกต์ใหญ่ๆอีกที่หนึ่งอย่างนั้นอะหรือรวมไปจนถึงงานที่คุณรอคอยงานที่หนึ่งคุณกลับไม่ได้แต่คุณกลับมีโชคอีกหนึ่งงานอย่างนั้นอะโอกาสก็มาแต่งานยังไงก็ต้องเป็นโชครวมไปจนถึงคุณอยากจะลุยอยากจะเริ่มอยากจะบุกเบิกสิ่งใหม่ๆความรับผิดชอบใหม่ๆความรับผิดชอบใหญ่ๆงานโปรเจกต์โครงการใหญ่ๆอะนะคะชาวบกรอะทำอะไรใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะที่ต้องรับผิดชอบงานระยะยาว ต่างๆโอกาสความเจริญยังไงก็เป็นโอกาสความเจริญความรุ่งเรือง ส่วนใครที่ทำงานธุรกิจนำเข้าส่งออกสินค้ารวมไปจนถึงธุรกิจต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลรวมไปจนถึงงานที่คุณจะต้องมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางชีพจรลงเท้า งานสื่องานประเภทสื่อด้วยเพราะดาวพุธก็คือสุภะเอ่อการเจรจาการประชาสัมพันธ์บนสื่อการทำงานบนสื่อโลกสื่อออนไลน์ต่างๆทุกประเภทก็โดดเด่นรวมไปจนถึงคุณอยากจะเริ่มต้นอยากจะทำอะไรใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำไม่เคยถนัดเลย นะคะตอนนี้โอกาสก็เป็นของคุณน่ะ นะคะใครทำเบื้องหลังก็ยังได้นะบางทีคุณอาจจะทำงานเบื้องหลังก็ได้นะคะตรงนั้นน่ะอ่าโอกาสก็มาแล้วก็ใครที่คาดหวังงานใหม่ๆทางเลือกใหม่ๆเนี่ยโดยที่คุณได้ผู้ใหญ่ใครสักคนหนึ่งเข้ามาอุปถัมภ์ส่งเสริมอยู่เบื้องหลังอย่างเงี้ยโอกาสก็มานะมันจะมันเป็นจังหวะอย่าเรียกว่าจะใช้คำว่ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก็ยังได้จะใช้คำว่าโอกาส ประสบความสำเร็จได้ไปเจรจาพาทีอะไรก็โอกาส ประสบความสำเร็จได้เช่นกัน นะคะ ข้อตกลงอะไรใดๆบางทีอ่ะ มันอาจจะหมายถึงว่าอยู่ดีๆอ่ะเอ๊ะ อย่างบางท่านทำธุรกิจมีข้อตกลงอ่ะ กับลูกค้าบางคนอ่ะ เหนื่อยแต่กลับไปมีโชคลูกค้ารายใหญ่อย่างเงี้ยก็ได้ แล้วก็รวมไปจนถึงใครที่อยาก เดินทางไกล กำลังจะไปเริ่มต้นอยากจะไปศึกษาต่อ อันนี้มีโอกาสมากๆเลยค่ะถ้าใครต้องการไปศึกษาต่อนะ จุดเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นนะคะแล้วกลายเป็นโชคในชะตานะมันเป็นจุดเปลี่ยนค่ะก็ถึงได้บอกว่าเออดาวพุธมันสถิตภพอริก็จริงแต่เล็งวินาศก็หมายถึงอะไร คุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าดวงภัยดีพินาศจุดเปลี่ยนแปลงจุดเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆทางเลือกใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาสู่โอกาสความสำเร็จแล้วก็บางท่านก็ได้ติดต่อ ผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆด้วย นะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินดาวพุธก็ไปติดกลถึงเงินนะ นะคะมาดูในเรื่องของการเงินซิคืออะไรบ้าง การเงินการทอง การเงินกำลังจะมีโชคทางการเงิน วาจาเจรจาใดๆมองว่าก็น่าจะเป็นโชคทางการเงิน งานออนไลน์ต่างๆงานทางไกลต่างๆอยู่ดีๆก็จะมีโชคการเงินเข้ามาอยู่ดีก็มีลูกค้าติดต่อเข้ามาอย่างเงี้ยได้หมด แล้วก็รวมไปจนถึงทุกธุรกิจทุกประเภทด้วย นะคะโชคทางการเงินโชคทางไกล โอกาสทางไกลมาความเจริญมาใครที่ตัวเองอยากจะยื่นสินเชื่อก็มีโอกาสได้ยื่นสินเชื่อช่วงนี้หรือช่วงนี้คุณจะจัดการธุรกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันคาราคาซัง นะคะธุรกรรมการเงินเอกสารการทางการเงินต่างๆอย่างเงี้ยนะคะโอกาสก็มาด้วยรวมไปจนถึงธุรกรรมไปเกี่ยวข้องอะไรบ้านทรัพย์สินสินทรัพย์ ตอบมาให้แล้วคุณอาจจะมีในเรื่องของการตกการ การทำธุรกรรม นะคะเอกสารทรัพย์สินสินทรัพย์ร่วมกันกับเครือญาติอย่างเงี้ย ก็จะมีโอกาสที่ดีมากๆนะคะและการเงินบางท่านช่วงนี้มีโอกาสได้ลูกค้าเก่าๆเข้ามาเอื้อประโยชน์อีกต่างหาก จะมีโชคเข้ามาค่ะคิดว่ายังไงคุณก็จะมีโชคแล้วรวมไปจนถึงบางท่านได้เงินเก่าๆนะบางท่านก็ได้เงินเก่าๆด้วยส่วนใครที่แบบว่าอยากจะบุกเบิกอยากจะเปิดธุรกิจอยากจะเปิดร้านค้าอยากจะมีที่ทำกินก็จะมีโอกาสรวมไปจนถึงบางท่านก็อาจจะหมายถึง การอยากจะปรับปรุง นะการอยากจะปรับปรุงบ้านอะไรอย่างนั้นได้ด้วยรวมไปจนถึงคุณอาจจะได้ของใหม่เข้าบ้าน ค่าใช้จ่ายของใหม่เข้าบ้านแล้วก็ถ้าเป็นการเงินรายจ่ายก็อาจจะมีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกาย คนใกล้ตัวได้นะคะ ตรงนี้ หรือค่าใช้จ่ายของตัวเองก็ยังได้ อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายของตัวเอง การอยากจะทำอะไรกับตัวเองอย่างเงี้ยถ้าตั้งใจทำมาทำไปเลยถ้าคุณตั้งใจทำผ่าเจาะผ่าสันอะไรก็ว่ากันไปนะคะตรงนั้นนะ แล้วก็ที่สำคัญเด่นมากๆเลยค่ะของชาวมกร คุณกำลังจะได้โอกาสการเงินคู่ขนานนะ การเงินช่องทางทางเลือกใหม่ๆการเงินมาจากความรู้ความสามารถของคุณด้วยใครที่ทำงานเบื้องหลังอ่ะไม่แน่นะคะบางท่านทำสื่อบางท่านทำงานเบื้องหลังบางท่านที่ต้องทำงานที่ต้องใช้ความคิด ไอเดียต่างๆนานาอย่างเงี้ยนะคะก็มีโอกาสที่ดีและใครที่ต้องไปติดต่อดีลงานติดต่อธุรกิจติดต่อเบื้องหลังนะคะเขาเรียกการวิ่งเต้นต่างๆจะมีโอกาสค่ะเขาเรียกการวิ่งเต้น นะคะ โอเค ซื้อของใหม่เข้าบ้านได้นะ นะคะ ค่าใช้จ่ายซื้อของใหม่เข้าบ้านได้รวมไปจนถึงค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกาย แต่ถ้าใคร ใครที่แบบ มีเรื่องของคดีคงคดีความต่อสู้อยู่ มีโอกาสค่ะ มีโอกาสพลิกผัน นะคะมีโอกาสพลิกวิกฤตเป็นโอกาสหมายถึงเป็นโชคใครที่มีในเรื่องของการต่อสู้ในเรื่องของคดีความอะไรก็แล้วแต่นะคะอ่ามันก็จะเขาเรียกว่า คุณมีอะไรที่มันเขาเรียกว่าคุณอาจจะมีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นหรือคุณอาจจะได้ที่ปรึกษาที่ดีหรือการคดีคงคดีความที่คุณต่อสู้มามันพลิกเป็นโชคในชะตานะคะได้ด้วยเพราะบางท่านก็มีคดีความ มาดูในเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะดาวพุธสถิตอริมาดูซิคืออะไร บางท่านอยากจะบริหารร่างกายซะมากกว่า บางท่านรู้สึกว่าช่วงนี้อวบอันฉันอยากจะบริหารร่างกาย แล้วก็บางท่านใครที่เป็นผู้หญิงก็อาจจะอยากจะเสริอยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นกับตัวเอง ได้ นะคะ หรืออาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เป็น เขาเรียกว่าผู้ใหญ่ใกล้ชิดผู้ใหญ่ใกล้ตัวมีปัญหาสุขภาพได้หมด นะคะผู้ใหญ่ใกล้ชิดผู้ใหญ่ใกล้ตัวอย่างเงี้ยได้ทั้งนั้นเลยค่ะในเรื่องของปัญหาสุขภาพร่างกายเครือญาติอย่างเงี้ยมีค่ะ นะคะ ไปตรวจเช็คอะไรตรวจเจออะไรก็ไปรักษา รักษาก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรือจะเปลี่ยนแพทย์เปลี่ยนทางเลือกเปลี่ยนหมอได้หมดมีแพทย์ทางเลือกใหม่ ได้ทั้งนั้น นะคะของชาวบกร แล้วก็ช่วงนี้หลายๆท่าน อาจจะมีในเรื่องของ เอ่อเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆบางท่านก็มี โรคติดต่ออะไรอย่างนั้นก็มีด้วยเช่นกันการเดินทางไปไหนมาไหนก็ก็ระวังนะคะเท่านั้นด้วย เอ่อแล้วก็มีเรื่องอะไรอีกอะ ขับรถขับลาก็อย่าประมาทอย่าใจร้อน นะคะขับรถขับลาอย่าประมาทอย่าใจร้อนนั่นคือในเรื่องของ สุขภาพร่างกาย ส่วนในเรื่องของปัญหาอุปสรรคใดๆ คุณเอาตัวรอดได้ เชื่อว่าคุณได้เอาตัวรอดได้ก็หมายถึงคุณแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ไม่ว่าปัญหาตรงนั้นมันจะใหญ่อะไรขนาดไหนก็ตามเราเชื่อว่าคุณสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ นะคะตรงนี้ด้วยนั่นคือปัญหาอุปสรรค ส่วน แล้วก็หลายๆท่านอยากจะบอกว่า พลิกจากวิกฤตเป็นโอกาสด้วยซ้ำไปปัญหาของคุณอ่ะมันหมายถึงอะไรการจบปัญหาค่ะ การหลุดพ้นจากปัญหา นะคะตรงนั้นนะเขาเรียกว่าการหลุดพ้นจากปัญหาปัญหาใครไม่กินเส้นกับคุณใครไม่จริงใจกับคุณใครที่ลับหลัง ลับหลัง หน้าหน้าอย่างหลังอย่าง คุณก็จะรู้เรื่องเขาเรียกว่าปัญหา แล้วก็บางท่านอาจจะมีในเรื่องของทางเลือกใหม่ยกตัวอย่าง หุ้นส่วนใหม่ทีมงานใหม่ นะคะตรงนั้น โอเค นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรในเรื่องอุปสรรคปัญหา เพราะเชื่อว่าคุณเอาทางคุณเขาเรียกอะไรคุณแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีค่ะ นะคะส่วน หลายๆท่าน ปัญหาเป็นปัญหาในวงการวงงาน ก็หมายถึงคุณมีทางเลือกที่ดี โอกาสใหม่ๆเข้ามา ได้ผู้อยากได้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาส่งเสริมอุปถัมภ์แล้วก็บางท่านได้นารีอุปถัมภ์ด้วยนะคะบางท่านได้นารีอุปถัมภ์นะตรงนี้ ใครที่อยากจะไปไกลๆมีโอกาสได้ไปไกลๆถ้าคุณต้องการไปไกลๆไกลจากที่อยู่ปัจจุบันของคุณมีโอกาสค่ะนะคะจะมีโอกาสที่ดี มา อยู่ตรงนี้ อ๋อดาวพุธโยกถึงบ้านนี่นะเดี๋ยวก่อนนะขอขอทำนายในเรื่องของบ้านครอบครัวก่อนนะ นะคะบ้านครอบครัวลูกหลานบริวารได้หมดอ่ะมาดูซิคืออะไรบ้านครอบครัวคุณ ไม่พูดก็ไม่ได้ เหนื่อยกับลูกหลานบริวารได้ อืม เหนื่อยกับลูกหลานบริวารได้แต่ถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นบุกเบิกธุรกิจอะไรใดๆเกี่ยวข้องกับบ้านหรือคนในบ้าน น่าจะมีจังหวะที่ดีนะคะน่าจะมีจังหวะที่ดี หรือบางท่านน่ะมีปัญหากัน มีปัญหากับเครือญาติญาติพี่น้องอย่างเงี้ยก็ต้องตกลงไกล่เกลี่ยต่อกัน นะมันอาจคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของธุรกรรมอะไรก็สักอย่างหนึ่งก็ได้ภาระหนี้สินร่วมกันก็ได้หรือมีปัญหาอะไรที่มันคาราคาซังไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินสินทรัพย์ก็จะมีการการตกลงการไกล่เกลี่ยกันนะคะหรือหมายถึงมีเกณฑ์การเดินเรื่องเดินเอกสารให้มันสำเร็จเสร็จสรรพนี่แหละค่ะเรื่องของบ้าน นะคะเรื่องของบ้าน ส่วนเอ่อบางเคสก็จะมองแค่ว่า บางเคสอยากจะไกลบ้านก็มีนะ นะคะบางเคสอยากอาจจะต้องตัดสินใจไกลบ้านนะคะตรงนี้ ไกลที่อยู่ปัจจุบันดีกว่าจะได้เข้าใจในเรื่องของบ้าน นะคะในเรื่องของบ้านส่วนแบบว่าบางท่านได้ปรับปรุงต่อเติมบ้าน นะได้ปรับปรุงต่อเติมบ้านอะไรอย่างนั้นน่ะ หรือทำธุรกิจไปเกี่ยวข้องกับบ้าน ได้เนี่ยค่ะอสังหาอสังหาธุรกิจเกี่ยวข้องกับบ้านปรับรีโนเวทบ้านทำบ้านขายบ้านเป็นงานได้ทั้งนั้นนะคะได้ทั้งนั้นเลยค่ะ โอเค หรือใครแบบว่า มองในมุมกลับใครเคยอยู่ไกลบ้าน อยากจะ อยากจะเดินทางไปเยี่ยมญาติก็ได้แล้วก็บางท่าน ถ้าเป็นในเรื่องของบ้านบางท่านก็ได้ข่าวคราวเครือญาตินะคะสุขภาพร่างกายค่ะยังไงก็น่าจะฟ้องขึ้นมาให้เห็นด้วย นะคะโอเค น่าจะประมาณนี้ของชาวมังกรชาวมังกรบางท่านจะมีโชคนะต้องบอกไว้ก่อนนะคะบางท่านจะมีโชคไปเกี่ยวข้องกับบ้านทรัพย์สินสินทรัพย์นะ นะคะ งานใหม่ๆบุกเบิกสิ่งใหม่ๆก็ได้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรร่วมกันกับเครือญาติหรือเป็นงานที่ไปเกี่ยวข้องอสังหาหรือเป็นงานที่ไปเกี่ยวข้องกับที่ทางที่ดินอย่างเงี้ยนะคะตรงเนี้ยมันคือโอกาส มันหมายถึงความสำเร็จ นะมันหมายถึงความสำเร็จ โอเค ส่วนใครที่อยากจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เลยไปไกลบ้านอันนั้นก็อีกหนึ่งเคสด้วยเพราะบางท่านก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ไกลบ้าน นะคะ ใครที่มีข้อใครที่แบบว่าอยากจะไปยื่นสินเชื่อ แล้วก็ใครที่มีปัญหาเอกสารธุรกรรม นะคะข้อพิพาทกับเครือญาติไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินสินทรัพย์ ก็จะต้องมีการตกลงไกล่เกลี่ยที่สำเร็จค่ะ ได้สำเร็จด้วยรวมไปจนถึงซื้อขายบ้าน มา ดู บทสรุป ปัญหาเนี่ยมันน่าจะเป็นปัญหาอะไรที่มันขัดแย้งสื่อสารอะไรบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นเองการขัดแย้งนะคะการขัดแย้งการสื่อสารกับคนใกล้ตัวอย่างเงี้ยนะคะมิตรเป็นศัตรูศัตรูเป็นมิตรอะไรแบบนั้นได้หมดนะคะ อ่ารวมไปจนถึงบางท่านใครอยากจะบุกเบิกช่วงจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีมากๆสำหรับการเริ่มต้นบุกเบิกสิ่งใหม่ๆส่วนบางท่านก็จะมีเหตุการณ์ตัดสินใจ ไปไกลบ้านด้วยเช่นกัน หรือบางท่านได้งานทางไกลงานต่างถิ่นแดนไกลเป็นโชคในชะตา นะคะเป็นโชคในชะตาเลยรวมไปจนถึงบางท่านได้ผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆเข้ามาอุปถัมภ์ส่งเสริมก็เป็นโชคในชะตาเพราะบางท่านเปลี่ยนแปลงนะคะบางท่านเกิดการเปลี่ยนแปลงสุขภาพร่างกายอาจจะเป็นตัวตนของคุณหรือผู้ใหญ่ใกล้ชิดผู้ใหญ่ใกล้ตัวนะคะในเรื่องสุขภาพ นะฮะตรงนั้นอ่ะ โอเคใครอยากปรับปรุงบ้านใหม่มีโอกาสได้ปรับปรุงบ้านใหม่นะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะชาวมังกร ทุกอย่างเลยจะเน้นในเรื่องของ การสิ้นสุดกับปัญหาอะไรเก่าๆเพื่อโอกาสใหม่ๆมันเป็นโอกาสความสำเร็จ การสิ้นสุดปัญหาอะไรก็ได้ที่เป็นปัญหาเก่าๆด้วย นะคะของชาวธนู เออของชาวมังกรค่ะขออภัยรวมรวมไปจนถึงคดีความใครที่มีข้อพิพาทคดีความ รวมไปจนถึงเอกสารใครที่จะเคลียร์หนี้เคลียร์สินจังหวะเคลียร์หนี้เคลียร์สินก็มาของชาวมังกร นะคะเคลียร์หนี้เคลียร์สินหรือคุณจะยื่นสินเชื่อยื่นเครดิตอะไรต่างๆนานาก็เป็นจังหวะของคุณเอง เพราะตอนนี้ก็จะมองเน้นอย่างเดียวค่ะ ถึงแม้ว่าคุณมันมีปัญหาอะไรแต่ปัญหาตรงนั้นมันจบสิ้นเพราะบังเอิญว่าได้ ดาวการงาน ได้ตำแหน่งพิเศษมากๆของชาวมังกรนะคะก็น่าจะประมาณนี้เพียงแต่ว่าถ้าปัญหาจริงๆมันน่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของสุขภาพร่างกายไหมหรือปัญหากับใครคนใกล้ตัวหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นเท่านั้นเอง นะคะก็ไว้ไปติดตามในคลิปอื่นๆกันต่อไปอีกมากมายนะคะคลิปครึ่งปีหลังนะคะคลิปเอ่อเดือนครึ่งเดือนหลังมิถุนายนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคลิปอื่นๆอีกค่ะที่กำลังอยากจะกำลังทยอยลงนะคะก็ขอ ให้ชาวมังกรทุกท่านเด่นอย่างเดียวคือค่ะเด่นอย่างเดียวคือความเจริญเรื่องของหน้าที่หน้าที่การงานอาชีพการงานการบุกเบิกสิ่งใหม่ๆในเรื่องของงานจะนำพาความเจริญความรุ่งโรจน์มาสู่คุณ นะคะมังกร อ่าก็น่าจะประมาณนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี เออมังกรมีอีกหนึ่งเรื่อง จะตัดสินใจจะลงทุนอะไรกับใครก็ต้องรอบคอบด้วยนะอย่าหุนหันพลันแล่นอย่าใจร้อนวู่วามต้องรอบคอบค่ะ นะคะตรงนี้ต้องรอบคอบแล้วก็บางท่านจะได้อะไรเก่าๆด้วยเข้ามาให้เห็นได้เงินเก่าๆได้ไหมได้ นะคะอะไรเก่าๆก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆนะคะสวัสดีค่ะ